สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณชวนฟิตเนรมิตชีวิตสุดมัน วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ย่านพรานนกมาพบกับแขกรับเชิญของเราที่ถึงแม้ว่าจะเกษียณแล้วนะครับ แต่ว่าชื่นชอบในการออกกำลังกายนะครับ จนทุกวันนี้เปิดมาเป็นยิมเป็นฟิตเนสแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห จะฟิตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะครับ ผมจะพอสู้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยฟิตฟิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุงคร
ครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับฟิตอย่างที่บอกเลยไหมครับ คุณลุงทวีศักดิ์นะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ โอ้โหนี่ที่นี่นี่เรียกได้ว่าพร้อมมากเลย คุณลุงครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ เห็นเมื่อกี้ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าชื่นชอบในการออกกำลังกายมากเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเมื่อตอนสมัยเด็กๆนะฮะเราก็ค่อนข้างจะอ่อนแอ ก็หันไปเห็นคนข้างบ้านนะฮะรูปร่างเขารู้สึกรูปร่างดีแล้วเขาแข็งแรงก็สนใจแล้วไปถามเขาทำไงอยากจะแข็งแรงมั่งเขาก็เป็นผู้ใหญ่ฮะเขาก็แนะนำว่าถ้าอยากแข็งแรงก็ออกกำลังกายตั้งแต่นั้นมานะครับลุงก็เลยเริ่มออกกำลังกายนะช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานเรียกว่าสารพัดมา
อ่า ครับ อ๋อ อ๋อ นี่คือเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่
เด็กๆเลยครับอายุประมาณสิบขวบอะครับ
สิบขวบเลยปัจจุบันอายุ
ใช่ครับ ปัจจุบันอายุหกสิบหกแล้วครับ
ฟิตของจริงนะครับเนี่ยออกกำลังกายมันคือยาพิเศษจริงๆครับผม
ครับ ครับ
และอย่างนี้นี่เล่าให้ฟังหน่อยครับอย่างไลฟ์สไตล์ทุกวันนี้เราต้องออกกำลังกายมากน้อยขนาดไหนยังไงฮะ
ก็คือถ้าหากว่าเป็นตัวของลุงเองเนี่ยในหลักของลุงเองลุลุงจะยึดหลักไว้ว่าวันหนึ่งก็ออกกำลังกายประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ
อ๋อก็ไม่เยอะนะคือออกทุกวันแต่วันละ
นะไม่ไม่เยอะครับแต่ เราครับสม่ำเสมอสัปดาห์หนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ
แล้วที่นี่ก็คือมีคนที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆยิมนี้
ครับครับ เข้ามาอยู่ใช่ครับเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก
เปิดมานานยังครับ
เปิดมาปีนี้ปีที่สิบสี่ครับ
สิบสี่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นนะครับเห็นได้ข่าวว่ามีการแบบถ่ายทอดความรู้มีการสอนเนี่ยฟรีเลย
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่แรกที่เราเปิดเลยครับมีหลายคนถามเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงไม่เก็บค่าสอนเรามองไปว่าเราจะได้เปิดโอกาสให้กับคนที่มีรายได้น้อยได้เข้าถึงการออกกำลังกาย
เล่าให้ฟังหน่อยครับ อ่าก็คือทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงการออกกำลังกายได้
นะนั่นคือจุดประสงค์หลัก ใช่ครับ ครับ ครับ
หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยผมรบกวนคุณลุงสอนผมนิดนึงได้ไหมครับแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมจะได้เอาไปใช้ด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
เรามาเริ่มฟิตร่างกายตั้งแต่วันนี้กันครับ
ได้ครับยินดีครับ
คุณลุงครับเห็นบอกว่าคุณลุงก็คือมีมีลายเส้นมี เอ่อไปสอบเกี่ยวกับการสอนมาด้วย
อ๋อมีครับก็เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเราก็ได้ไปสมัครสอบกับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยก็ได้รับใบประกาศนียบัตรมานะฮะก็จะเป็นเอ่อ
ฮะ อืม
Certificate of Coaching สามารถที่จะสอนได้
ก็คือ ก็สามารถสอนคนอื่นๆได้ด้วยเห็นได้ข่าวว่าลูกศิษย์หลายท่านนะครับลูกศิษย์หลายคนนี้ก็ไปได้รับเหรียญอะไรต่างๆมากมายเลย
ได้ได้อย่างถูกต้อง อ๋อเยอะครับเยอะครับ
โอ้โห
ก็มีแข่งถึงระดับประเทศระดับโลกเลยครับ
นี่นะครับเรียกได้ว่า นี่นะครับเรียกได้ว่าชื่นชอบในกีฬาจริงๆครับเอาละ เถือจะได้เหรียญเขามั่ง
ใช่ครับผม
ฮึบ โอ้โหเล่นแป๊บเดียวนี่เหงื่อท่วมเลยนะครับคุณลุงครับแล้วอย่างนี้คนที่เป็นแบบผู้สูงวัยนะครับสามารถเล่นฟิตเนสอะไรพวกนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับเล่นได้ครับนะฮะมันก็แต่ละคนมาเราก็จะดูว่าเอ่อศักยภาพนะครับหรือว่าความแข็งแรงของเขาเนี่ยมาระดับไหน
คือที่นี่ก็มีใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับมีประมาณสิบกว่าคนนะครับเริ่มตั้งแต่ประมาณห้าสิบปีถึงแปดสิบสี่ปี
เห็นคุณลุงชื่นชอบการออกกำลังกายแบบนี้นะครับคิดว่าจะออกกำลังกายไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็คิดว่าเราจะออกกำลังกายไปจนกว่าที่เราจะออกไม่ได้อะฮะนะครับผม
อ่าเรื่องของสุดท้ายนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความสม่ำเสมอเนี่ยให้คุณลุงฝากนิดนึงดีกว่าครับเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับ อย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเราออกกำลังกายได้ สามสิบ ถึง หกสิบ นาทีเนี่ยก็เพียงพอสำหรับที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงได้แล้วนะครับเราก็ควรที่จะจัดหาเวลามาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายสัปดาห์ละเจ็ดวันหรอกครับแค่สี่วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็เกินพอแล้วครับ
กีฬาคือยาวิเศษจริงๆนะครับหารูปแบบการออกกำลังกายของเรานะครับจะเป็นเล่นเวทฟิตเนสหรือออกกำลังกายกลางแจ้งก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้สม่ำเสมอ
ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วก็สุดท้ายสำหรับใครที่อยากจะอาจจะมาให้คุณลุงช่วยสอนให้หรือว่าจะจะไป
อ่า
follow คุณลุงได้ที่ไหนยังไงครับ
ครับครับมาที่ยิมที่ลุงสอนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ถนนพันนกนะครับเยื้องๆไปรษณีย์บางกอกน้อยชื่อก็ง่ายๆเลยสตรองยิมมีที่เดียวนะฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับผม
แล้วก็ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยสำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเช่นกันครับ
เอามาต่อดีกว่าครับมาเลยตรงไหนดี
ครับไปเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ยมาเดี๋ยวใหญ่แน่ใหญ่แน่